สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ back to the basic กันเลยนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการจับคอร์ดที่อยู่ในทางเดินคอร์ดที่เป็น two five แล้วก็ one นะครับ โดยจะเริ่มจากสาย ห้า ก่อนนะครับ วันนี้จะมี สอง อี พี นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะเริ่มจากสาย หก บ้าง มาดูคอร์ด two five one ที่อยู่ในคีย์ C กันเลยนะครับ ก็จะเป็นคอร์ด D minor คอร์ด G แล้วก็คอร์ด C ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ใส่พวกเลข เจ็ด เข้าไปดูนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยจับแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อาจจะฟังดูเพลินๆไปก็ได้นะครับ นอกจากที่เคยจับ D minor แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ยังมีอีกฟอร์มหนึ่งที่จับข้างในแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ D minor เป็นอย่างนี้นะครับ เราใส่ เซเว่น เข้าไปก็ปล่อยนิ้วก้อยออกนะครับ อันนี้เป็นฟอร์มแรกนะครับ D minor เซเว่น เสร็จแล้วไปคอร์ด G จากที่เคยจับอย่างนี้ G เซเว่น ก็ปล่อยนิ้วก้อยออกนะครับ แล้วก็ไปคอร์ด C major เซเว่น ฟอร์มใส่ห้าอย่างนี้ครับ โอเค เอาใหม่นะครับ two five one D minor G ครับ คอร์ดที่ห้า five นั่นเอง ไปคอร์ด C major เซเว่น ครับ ไปคอร์ดที่หนึ่งนะครับ โอเค จากที่เคยจับแบบนี้ จับแบบนี้ จับแบบนี้ ลองเปลี่ยนมาจับ position นี้ดูบ้างนะครับ อ่า โอเค อีก position หนึ่งนะครับ ลองจับเป็นลักษณะนี้ดูนะครับ ค่อยๆจับ มีตัว D ตัว F ตัว C แล้วก็ตัว F นะครับ สายหนึ่งเราไม่ได้ดีดนะครับ อ่า ทีนี้ลองจับยัดลูกเล่นเข้าไปนิดนึงไหมครับ D minor เซเว่น ถ้าหดนิ้วก้อยเข้ามาที่เฟรตที่ห้า ตัวนี้จะเป็นตัวเรียกว่าตัว nine นะครับ ตัว nine บางคนก็อาจจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมตัวนี้เป็น เซเว่น แล้วตัวนี้เป็น nine ตัวนี้เป็น เจ็ด แล้วตัวนี้ก็น่าจะเป็น หก สี่ ไม่ใช่นะครับ อ่า จริงๆ ตัวนี้เป็นตัวที่สามนะครับ เป็นตัวที่สาม แต่ว่ายกไปอีก octave หนึ่งเฉยๆนะครับ นิ้วก้อยตัว F เป็นตัวที่สามของคอร์ด F นะครับ ทีนี้พอเราลดลงมาตัวนี้มันเป็นตัว E ครับ ตัว E เราก็นับไปได้เลยนะครับ ว่าเป็นตัวที่เก้า D E F G A B C D E เห็นไหมครับว่าเป็นตัว E จริงๆนะครับ มัน มันยก octave มาอีก octave หนึ่งนะครับ ฉะนั้นเราสามารถเล่นเป็นลูกเล่นได้นะครับ กับฟอร์มตะกี้ D minor ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ปล่อยนิ้วกลางออก โอเคนะครับ ไปคอร์ด G ตะกี้ เราลองใส่ลูกเล่นดูไหมครับ เราใส่ลูกเล่นเป็นตัวนี้เข้าไป ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอะไรล่ะ สิบสาม นะครับ เป็นตัว สิบสาม ก็จะเรียกว่า จี สิบสาม นะครับ ก็ผ่านตัว เจ็ด ด้วยนะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็อาจจะเป็นลูกเล่นกับตัว F ซึ่งเป็น เซเว่น ก็ได้นะครับ หรือว่าหดลงไปก็ได้อีกนะครับ ตัวนี้ก็จะเรียกว่าเป็นเริ่มเยอะแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัว sharp ห้านะครับ นะครับ ตัวนี้ตัวที่ห้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว sharp ห้าเห็นไหมครับ รวมกันก็จะเป็น อ่าลองค่อยๆฝึกจับดูนะครับ แล้วก็อาจจะมาคอร์ด C major เซเว่น ปล่อยนิ้วก้อยออกเป็นคอร์ด C major ไนน์ นะครับ เห็นไหมครับว่าคอร์ดธรรมดาธรรมดาเราสามารถใส่ลูกเล่นใส่ tension ให้มันมีสีสันเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็อยากให้ลองไปลองฝึกแล้วก็ทำความเข้าใจดูนะครับว่าคอร์ดที่เราจับไปลูกเล่นที่เราดีดไปมันเป็นตัว tension อะไรบ้าง อย่างไรเราฝึกดูนะครับ สวัสดีครับ